ความสงบสุขของบ้านบางระจันเริ่มสั่นคลอนเมื่อเงาประหลาดปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน แรกเริ่มเป็นเพียงเสียงคำรามก้องกังวานที่ดังมาจากป่าลึก เสียงที่ทำให้สัตว์เลี้ยงหวาดกลัว ต่อมาร่องรอยขนาดมหึมาก็ถูกพบตามไร่นา รอยเท้าที่ใหญ่โตเกินกว่าสัตว์ใดที่ชาวบ้านเคยรู้จัก เงาดำทะมึนสูงตระหง่านปรากฏกาย ดวงตาสีแดงก่ำราวกับเปลวเพลิง สัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ได้บุกรุกเข้ามาในเขตชุมชน มันเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วราวกับสายลม กรงเล็บอันแหลมคมฟาดฟันอย่างไร้ความปราณี ชาวบ้านที่ไม่มีอาวุธต่างพากันวิ่งหนีตายอลหม่าน ความกลัวเข้าครอบงำจนแทบสิ้นสติ แต่นายแท่นชายผู้กล้าหาญของหมู่บ้าน ได้ยืนประจำหน้าอย่างไม่เกรงกลัวใดๆ นายแท่นวิ่งเข้าใส่พร้อมกับดาบของเขา ฟันลงไปที่สัตว์ประหลาดอย่างหนักแน่น เขาพร้อมที่จะสู้หลังชนฝา เพื่อหมู่บ้านของเขา เลือดสีแดงฉานกระเด็นไปเต็มทั่วพื้นที่ สัตว์ประหลาดล่าถอยไปด้วยความเจ็บปวด สัตว์ประหลาดถูกต้อนกลับเข้าไปในป่า ชาวบ้านต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่พวกเขารู้ดีว่า ภัยคุกคามนี้ยังไม่หมดสิ้น